สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 6 มีนาคม 2564 บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้รับมอบกล้าพันธุ์จากบริษัทมาร์คลินฟาร์ม บริษัทมาร์คลินฟาร์มของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีอาจารย์กนกเกตละอองศรีได้มาส่งกล้าพันธุ์ให้กับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทเรามาพักกล้าพันธุ์ไว้ที่ศูนย์พักกล้าพันธุ์ของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด วันนี้เรารับมอบกล้าพันธุ์จากบริษัทมาร์คลินฟาร์มจำนวน 5,000 ต้นนะครับรถส่งมาจากอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ นะครับของพี่นพดลทรายมูลกล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากต้นพ่อต้นแม่อายุไม่ต่ำกว่า 10 ปีถึง 15 ปี และกล้าพันธุ์ของบริษัทมาร์คลินฟาร์มที่จะส่งมอบให้กับเกษตรกรนั้นอายุ 6 ถึง 8 เดือนนะครับ ส่วนสูงของ กล้าพันธุ์จะสูงเฉลี่ยประมาณ 60 เซนนะครับถึง 70 เซนบางต้นสูงเฉลี่ยนะครับ เราเป็นกล้าพันธุ์ที่ได้มาตรฐานนะครับ เวลาส่งมอบให้เกษตรกรแล้วเนี่ยสามารถที่จะลงแปลงปลูกได้เลยนะครับ ส่วนสูงโดยเฉลี่ยแล้วเราจะ กล้าพันธุ์จะสูงเฉลี่ยโดยประมาณ 60 ถึง 70 เซนนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เราจะวัดให้ดูนะครับ นี่เป็นส่วนสูงของกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับ ฮะส่วนสูงตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะประมาณ 70 เซนนะครับนี่ฮะเป็นกล้าพันธุ์ทุกต้นที่ได้มาตรฐานออกมาจากศูนย์เพาะกล้าพันธุ์เรามาดูตรงนี้อีกครับเนี่ยฮะนี่ฮะ เป็น กล้าพันธุ์ที่ออกมาจากศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ของบริษัท มาร์คลินฟาร์มนะครับที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับสูงเฉลี่ยนะครับ60 ถึง 70 เซนนะครับกล้าพันธุ์ทุกต้นที่ออกมานะครับ เรามาพักไว้ที่ศูนย์พักกล้าพันธุ์อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ ประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็จะส่งมอบให้กับเกษตรกร ที่สั่งจองกล้าพันธุ์ไว้นะครับ ที่นี่เป็นศูนย์พักกล้าพันธุ์นะครับของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด จุดรับส่งกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับ ตามโครงการส่งเสริมการปลูกโกโก้ พันธุ์ IM1 เพื่อพัฒนาอาชีพและรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนนะครับ เนี่ยฮะบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ศูนย์ส่งเสริมการปลูกโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 เพื่อเศรษฐกิจแห่งอนาคต ค้นคว้าวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์โดยท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะครับส่งเสริมพัฒนามั่นคงยั่งยืนเพื่อพี่น้องเกษตรกรได้พัฒนาอาชีพและรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนนะครับกล้าพันธุ์ทุกต้นที่ออกมาจากศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ของบริษัท มาร์คลินฟาร์มต้นกล้าแข็งแรงสมบูรณ์ ให้ผลผลิตสูงนะครับ เมล็ด จะเต็มฝักผลจะใหญ่ผลดกนะครับการปลูก เกษตรกรสามารถที่จะมีรายได้ในปีที่2ถึง3ของการปลูกนะครับรายได้เฉลี่ยในปีที่3เป็นต้นไปนะครับ โกโก้จะให้ผลผลิตต้นละประมาณ5กิโลต่อต้น ต่อเดือนนะครับเราส่งเสริมปลูกภายใต้การตลาดนำการผลิตนะครับเพราะว่าเรามีโรงงานแปรรูปเรามีตลาดส่งออกอยู่แล้วนะครับรอให้เกษตรกรปลูกกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 ต้นละ55 บาทนะครับ ต้นละ55 บาทถ้าปลูกเชิงเดี่ยว ใช้กล้าพันธุ์170 ต้น ถ้า170 ต้นต้นละ55 บาทก็เป็นเงินจำนวน 9,350 เราไม่มีขายปุ๋ยขายฮอร์โมนขายดินขาย สารปรับสภาพดินนะครับเราให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตโดยการหมักเองใช้เอง นะครับรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับเพื่อลดต้นทุนการผลิตเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรลงทุนกล้าพันธุ์ในจำนวน1ไร่170 ต้นก็เป็นเงิน 9,350 เราปลูกระยะห่าง3คูณ3เมตรนะครับ3คูณ3เมตรนะครับ ในจำนวน170 ต้นเฉลี่ยแล้วรายได้ขั้นต่ำก็ประมาณ 4,000 บาท ถึง 6,000 บาทต่อไร่ต่อเดือนอันนี้เป็น สิ่งที่เกษตรกรถ้าลงทุนเรื่องกล้าพันธุ์ไปแล้วในเรื่องปุ๋ยเรื่องอินทรีย์เรื่องฮอร์โมนนะครับก็สามารถหาเองทำเองได้เราไม่มีการขายพ่วงไปกับให้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะไปหาที่ไหนก็ได้ในท้องถิ่นในชุมชนของตนเองเพื่อ ลดต้นทุนการผลิตเราส่งเสริมการปลูกภายใต้ การตลาดนำการผลิตนะครับกล้าพันธุ์ดี โรงงานแปรรูปดี มีตลาดที่ดีนี่คือปัจจัยหลักของความสำเร็จในการปลูกโกโก้นะครับ เราทำสัญญาซื้อขายผลผลิตกับเกษตรกรวันส่งมอบ 9,000 ทำกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด รอบละ 10 ปีและต่อสัญญาไปเรื่อยๆในราคาประกันขั้นต่ำโลละ 8 บาทนะครับเราซื้อ ผลสดผลสุกนะครับอิงราคาเมล็ดโกโก้แห้งในตลาดโลกนอกจากเกษตรกรจะทำสัญญากับบริษัท JPY 1 ฉบับแล้วนะครับเกษตรกรต้องทำสัญญาซื้อขายผลผลิต กับบริษัทมาร์คลินฟาร์มอีก1ฉบับ บริษัทมาร์คลินฟาร์มทำสัญญากับเกษตรกรรอบละ 30 ปีเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรเราส่งเสริมปลูกเพื่อต้องการที่จะนำผลผลิตคืนเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินช็อกโกแลตก็จะหมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้งแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ และตลาดของเราตลาด ส่งออกที่กว้างมากตอนนี้ทั้ง ยุโรปและเอเชีย นะครับมีฝรั่งเศสอิตาลีในเอเชียก็ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และอินเดียกำลังจะมาทำสัญญาซื้อขายผลผลิต แต่เราไม่มีผลผลิตที่จะให้ก็ยังไม่ได้ทำสัญญาซื้อขาย เพราะฉะนั้นแล้วเราส่งเสริมการปลูกการตลาดนำการผลิตนะครับ มาสร้างงานสร้างป่าสร้างอาชีพ เพื่อมั่นคงยั่งยืนมาพัฒนาอาชีพโดยนำโกโก้สายพันธุ์ IM1 เป็นพืชทางเลือกนะครับ เพราะนั้นแล้วเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้นะครับ ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรี ลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ IM1 คือ ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูง ผลใหญ่ผลดก เมล็ดแห้งสะอาดมีกลิ่นหอม หมักแล้วมีกรดต่ำแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอม นี่คือเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ซึ่งมีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดนะครับ ราคาผลผลิตที่เรารับซื้อประกันขั้นต่ำโลละ 8 บาท ถ้าตลาดขึ้นขึ้นตลาดลงเราลง แต่เวลาลงแล้วจะไม่ต่ำกว่า 8 บาทนะครับ เรามั่นใจว่าเกษตรกรที่ปลูกแล้ว เราทำสัญญาให้กับพี่น้องเกษตรกรภายใต้ระบบเกษตรพันธสัญญา เพื่อรับซื้อผลผลิตคืน เรามีตลาดรองรับอยู่แล้ว เรามีโรงงานแปรรูปที่มีองค์ความรู้มีประสบการณ์มีเทคโนโลยี รอให้พี่น้องเกษตรกรปลูกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราส่งเสริมปลูกโกโก้ภายใต้นะครับ การตลาดนำการผลิต เพราะเรามีโรงงานแปรรูปมาร์คลินช็อกโกแลตเปิดมา 17 ปีนะครับ และมีองค์ความรู้มีเทคโนโลยีการหมัก มีเทคโนโลยีการแปรรูป ที่สำคัญคือเรามีตลาดปลายทางตลาดส่งออก ตลาดของโกโก้สำคัญมาก โกโก้ไม่ใช่เรื่องง่าย ความเป็นจริงของโกโก้ไม่ใช่ใครที่คิดว่าจะปลูกกันแล้วก็จะมีตลาดรองรับหรือว่าขายได้เหมือนกับพืชอื่นๆทั่วไป ถ้าเป็นกล้วยมะม่วงมะนาวนะครับ เป็นขนุนเหล่านี้เราสามารถนำไปกินผลสุกเราไปขายตามตลาดนัดได้ แต่ในเรื่องของโกโก้ต้องเข้าโรงงานแปรรูปถึงจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ โกโก้อุตสาหกรรมกว้างมากนะครับ ตั้งแต่ลูกอมลูกกวาด รสช็อกโกแลต นมกล่องรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรมเบเกอรี่ อุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมยาสูบ อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง แล้วก็ อุตสาหกรรมไอศครีม รสช็อกโกแลต และเครื่องดื่มบำรุงกำลังต่างๆ ในเรื่องของโกโก้ ซึ่งบริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตได้นำผลิตภัณฑ์เหล่านี้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลายอย่างแล้วนะครับ เราได้รับรอง สายพันธุ์จากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรไปที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 ได้รับการพัฒนาค้นคว้าวิจัยสายพันธุ์โดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรี โดยนำพันธุ์พ่อพันธุ์แม่เดิมมาจากประเทศเปรูและฟิลิปปินส์เริ่มสอนนักศึกษามาตั้งแต่ปี 29 ที่ม.แม่โจ้และเริ่มพัฒนาค้นคว้าวิจัยสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี 30 และเริ่มส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี 2541 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน สายพันธุ์ IM1 นะครับมาร์คลินฟาร์มจะส่งเสริมปลูกให้พี่น้องเกษตรกรทั่วทุกภาคของประเทศไทย จำนวน 6,500,000 ต้น ถ้าคิดเป็นไร่ก็ประมาณ 40,000 ไร่ ไร่ละ 170 ต้นนะครับ เราไม่ล้นตลาดแน่นอนนะครับ และทางบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดส่งเสริมปลูก และรับซื้อผลผลิตส่งให้มาร์คลินช็อกโกแลต เรารับซื้อผลผลิตเป็นโกโก้ผลสุกผลสดของสายพันธุ์ IM1 เท่านั้น เราไม่รับซื้อผลสุกผลสด โกโก้สายพันธุ์อื่น คุณสมบัติไม่ตรงกับความต้องการของตลาด เพราะฉะนั้นแล้วเราเอามาปนกันไม่ได้นะครับ คุณภาพไม่ได้ตลาดไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเราจะรับซื้อ ผลผลิตจากโกโก้สายพันธุ์ IM1 ในจำนวน 6,500,000 ต้นที่พี่น้องเกษตรกรปลูกกันทั่วทุกภาคของประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เราไม่ซื้อพันธุ์อื่น พันธุ์ชุมพรหนึ่งซึ่งเกิดมานานแล้วแต่เป็นโกโก้เนื้อนะครับ เพราะว่า ต้นพันธุ์ไม่ได้จากต้นพ่อต้นแม่ และลูกที่ออกมาผลผลิตที่ออกมาอาจจะเมล็ด ไม่เต็มฝัก เมล็ดอาจจะลีบเมล็ดอาจจะฝ่อและไม่สามารถที่จะนำโกโก้สายพันธุ์ชุมพรหนึ่งมาปลอมปนกับพันธุ์ IM1 ได้ เพราะคุณสมบัติไม่ตรงกับความต้องการของตลาดนะครับ ดังนั้นแล้วเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ ขอให้พิจารณาให้รอบด้าน ขอพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจปลูก เพราะว่าโกโก้ให้ผลผลิต หลังการปลูกปีที่ 2-3 และออกผลผลิตทุกเดือน อายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน 60 ปี ถ้าเกิดผลผลิตออกมาแล้ว ไม่มีตลาดรองรับ และขายไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าความมั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรอาจจะไม่มั่นคงยั่งยืน ราคาประกาศรับซื้อหน้าสวนมีหลายกลุ่มหลายบริษัทที่ประกาศ ส่งเสริมการปลูกและประกาศรับซื้อผลผลิต ในประกาศที่หน้าสวนรับซื้อราคาเท่านั้นเท่านี้ แต่จริงๆแล้วราคาที่ประกาศรับซื้อหน้าสวนไม่ใช่ราคาที่เกษตรกรจะมีความมั่นคงยั่งยืน เพราะว่าโกโก้รับซื้อแล้วต้องเอาเข้าโรงงานแปรรูป ถ้าโรงงานแปรรูปไม่มีองค์ความรู้ไม่มีประสบการณ์ไม่มีเทคโนโลยีในการหมักในการแปรรูป และผลิตภัณฑ์ไม่มีคุณภาพ ตลาดไม่รองรับก็ไม่สามารถที่จะส่งขายยังตลาดได้ เพราะฉะนั้นตลาด ปลายทางตลาดส่งออกตลาดต่างประเทศเป็นตลาดที่มั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์และพิจารณาให้รอบด้านก่อนตัดสินใจปลูกโกโก้ เพราะโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคต เงินทุกบาทที่ท่านลงทุนไป 9,000 ทุกต้น ที่ท่านซื้อไปคือเงินลงทุน ถ้าปลูกแล้วไม่มีตลาดรองรับ ไม่มีเทคโนโลยีการปลูก ไม่มีคู่มือการปลูก ปลูกแล้ว ไม่สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ อาจจะออกผลผลิตมาแต่ไม่สมบูรณ์ นะครับ ยิ่งเป็นโกโก้สายพันธุ์ ชุมพร1นะครับ ซึ่ง หาซื้อได้แท้ๆเลยชุมพร1แท้ๆอยู่ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดชุมพรเท่านั้น ที่ออกมานี้เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน ซึ่งกรมวิชาการกระทรวงเกษตรได้แจ้งไว้ว่า เป็นโกโก้ที่ไม่มีคุณภาพ เราจึงต้องสั่งนำเข้าโกโก้เมล็ดโกโก้แห้ง ปีละเกือบ 50,000 ตัน แล้วทำไมไม่นำพันธุ์ชุมพร1มาแปรรูปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตลาดมันหายไปนานแล้ว แต่โกโก้กระแสเริ่มมาเกษตรกรก็เริ่มสนใจปลูกและต้องการ จะปลูกเพื่อเป็นรายได้ แต่จริงๆแล้วต้องพิจารณาให้รอบด้านให้รอบคอบ ปัจจัยของความสำเร็จก็คือ 1 โกโก้สายพันธุ์ดี 2มีโรงงานแปรรูปที่ดี 3 มีตลาดปลายทางที่ดี มีตลาดส่งออกที่ดี นั่นคือปัจจัยหลักของความสำเร็จนะครับ และปัจจัยรองอีก 3 ประการก็คือต้องมีน้ำนะครับ 2 ต้องปลูกแบบอินทรีย์ เราส่งเสริมปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ เราไม่ใช้เคมี 3 ต้องมีเทคโนโลยีการหมัก นี่คือปัจจัยรองของความสำเร็จในการปลูกโกโก้ เพราะฉะนั้นแล้วฝากพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ที่คิดจะปลูกโกโก้ ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 ส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด นะครับกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 ต้นละ 55 บาทเท่านั้น ไร่หนึ่งเราปลูก 170 ต้น ระยะห่างปลูก3คูณ3เมตรนะครับ เพราะโกโก้ปีที่ 3 4 5 เป็นต้นไป เราจะตัดแต่งกิ่งมาให้เขามีทรงพุ่ม ที่ อากาศระบายถ่ายเทได้ ต้นโกโก้จะไม่มีกิ่งก้านที่ยาวและเกะกะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ระยะห่าง3คูณ3เมตร ในจำนวนพื้นที่ 1 ไร่ต้องปลูก 170 ต้น ผลผลิตที่ได้ 170 ต้นกับ 100 ต้นที่ปลูกกันกับที่บริษัทอื่น กลุ่มอื่นที่ส่งเสริม มันก็แตกต่างกันนะครับ ในจำนวน 1 ไร่ 100 ต้นรายได้ก็อาจจะน้อยลงนะครับ ต่อ 1 เดือน รายได้เป็นปี 2 ปี 5 ปี 10 ปีก็จะต่างกัน เพราะว่าจำนวนต้นที่ปลูกต่อ 1 ไร่ก็ต่างกัน ของเรา 170 ต้นนะครับ โดยบริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตมีคู่มือการปลูก มีองค์ความรู้มีเทคโนโลยีจากเจ้าของสายพันธุ์ เพราะฉะนั้นแล้ว การปลูกโกโก้ไม่ใช่เรื่องที่เกษตรกรคิดว่าจะง่ายและจะประสบความสำเร็จ แต่เรื่องจริงของโกโก้เป็นเรื่องที่ยาก ก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีการปลูกนะครับ เทคโนโลยีการแปรรูป และก็เทคโนโลยีในเรื่องของการติดตามดูแล อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่คิดจะปลูกนะครับ ไม่ใช่ซื้อกล้าพันธุ์กันมาตามตลาดนัดต้นละ10 บาท 20 บาท แล้วคิดมาปลูกแล้วก็จะมีตลาดรองรับ ไม่ใช่ครับ ปลูกแล้วขายที่ไหนขายให้ใครนี่คือปัจจัยสำคัญที่เกษตรกรจะต้องคิดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด สามารถสั่งจองกล้าพันธุ์ได้กับผู้ประสานงานในเขตพื้นที่ของแต่ละจังหวัด และติดต่อโดยตรงดร.พัฒน์โกโก้ JPY โกโก้นะครับ 095-557-2797 นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ